มาเลย เราต้องชนะแน่ ทีมเย็นฉ่ำเริ่มเสิร์ฟได้
วิญญาณน้ำแข็ง โหมกระหน่ำ
เยอะ
หอย
เอสแดดดี้
กำแพงน้ำแข็งย่า เออ เออเออ ฉันจะหยุดมันไว้ให้ได้เตรียมตัว
อ๋อ
เออเออเออ เฮ้ย
โอโรยโนใจเย็นใช้พลังป้องกันเลย
แช่แข็งพื้นที่
รับบอลให้ได้แล้วเราจะชนะ นั่นอะไร เขาทำอะไร
วิหกเพลิง
ฮะ ดร.เอ็มฟีบี้กำลังทำอะไรอ่ะทำไมเธอชี้ไปที่จีจี
จงเชื่อใจเขาให้ถึงที่สุดสิ
ถึงเราจะมีรองเท้าสเก็ตแต่การต่อสู้มันก็ยังยากอยู่ดีอ่ะ ฉันจะต้องใช้พลังวิญญาณเพื่อจบเกมให้เร็วที่สุด
และลูกบอลต้องอยู่ในมือเธอ8วินาทีซึ่งไม่มีใครถือได้นานเกิน5วิลงหน้า
ตอนเริ่มเกมทั้งสองฝ่ายจะโจมตีกันดังนั้นเอสแดดดี้ต้องป้องกันบอลก่อน และจากนั้น
อ๋อ
ถึงตาฟีบี้กับฉันเราสองคนต้องร่วมมือกันฉันจะเริ่มเตรียมตัวเมื่อเอสแดดดี้รับบอลได้ ฟีบี้จะใช้วิหกเพลิงเพื่อดึงความสนใจของฝ่ายตรงข้ามในตอนนั้น และส่งบอลมาให้ฉันตอนวินาทีที่ 8 ส่วนฉัน จะใช้พลังทั้งหมดเพื่อโจมตีให้แรงที่สุดเลย
ฉันไม่เห็นด้วยความผิดพลาดเพียงนิดเดียวอาจทำให้พวกเธอเสียคะแนนและได้รับบาดเจ็บได้ ห้ามใช้แผนนี้เด็ดขาด
แต่ดร.เอ็มครับ
ดร.เอ็มฉันเชื่อในตัวจีจี
แต่ว่า
ดร.เอ็มผมก็เชื่อในตัวจีจีนะ
ฉันก็ต้องเชื่อใจพวกเขา
จีจีรับไป
ฉันเชื่อใจเพื่อนๆต้องไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง
อ้า